เอาล่ะ ฉันจะเข้าเรื่องแล้วนะ ควรจะฆ่าพวกคุณ หรือว่าจะไว้ชีวิตดีล่ะ
ปล่อยเราไป ได้โปรด นักเรียนโยคะของฉันกำลังมาที่นี่
เฮ้ย คุณป้านักร้อง นักเรียนของคุณสามารถถูกส่งกลับได้ ฉันพูดถูกใช่ไหม
ใช่ ทำไมจะไม่ได้ล่ะเราส่งพวกเขากลับได้ ไม่มีปัญหา
เอาล่ะ ฉันจะเข้าเรื่องแล้ว คุณผูกผ้าให้เราใช่ไหม
ใช่แล้วฉัน
หุบปาก และคุณ พูดว่าอะไรนะ คุณจะตีเธอให้ตายใช่ไหมฮะ เลวทรามอะไรอย่างนี้ โอ้ คุณป้านักร้อง คิดว่ามันตลกสินะ
เปล่านะ
และคุณ ยายแก่ของฉัน คุณต้องการ ให้ฉันแต่งงานกับน้องชายบ้ากามของคุณงั้นเหรอ
ไม่นะที่รัก ฉันเกือบจะทำบาปไปแล้ว พูดตามตรงฉันคิดว่าฉันไม่มีสติ
ตอนนี้มีสติแล้วสินะ คุณมาแล้วเหรอ มองอะไร มีที่ให้คุณด้วยนะ ไปสิ
นี่คุณทำอะไรเนี่ย ผมเป็นสามีคุณนะ จะมาทำแบบนี้ไม่ได้
อ๋อเหรอ อยากเห็นไหมว่าฉันทำอะไรได้บ้าง
คิดจะทำอะไรเนี่ย จะตีสามีตัวเองเหรอ?
แม่ เกินไปแล้ว ทนายกำลังจะมาวันนี้ เขาจะให้เงินฉันที่เป็นหลานสาวบ้านนี้ คอยดูสิ่งที่ฉันจะทำเถอะ พวกคุณบังคับให้ฉันแต่งงานกับเขา ฉันจะลงโทษพวกคุณทุกคนเลย พวกคุณจะไม่ได้รับเงินสักแดง ฉันจะเก็บเงินทั้งหมดเอาไว้ คิดว่าฉันไร้เดียงสาสินะ
นายได้ทำสิ่งที่พระเอกทำในหนังเลย นายตกลงที่จะแต่งงานกับเทวิกา ถ้าได้ความมั่งคั่งและทรัพย์สินกลับคืนมาเมื่อไหร่ฉันจะให้จำนวนเงินที่ฉันสัญญาว่าจะให้กับนาย
คุณทำลายชีวิตฉันเพื่อเงินสกปรกสกปรก ฉันจะทำให้คุณอ้อนวอนขอเงินจากฉันไปตลอดชีวิต
ทานี้ ที่นี่ มานี่
ที่ทำไปใช่ว่าฉันจะสนุกนะ พวกเขาจับมือกันโกงฉันทุกคนเลย
คุณว่าไงนะ บอกผมหน่อยสิ
พวกเขาจับมือกันโกงฉันทุกคน
อ๋อเหรอ พูดอย่างกับคุณเป็นนักบุญ คุณไม่ได้ไปหลอกใคร ว่าเป็นหลานสาวบ้านนี้งั้นเหรอ
คุณดูเรื่องนี้เหรอ
ใช่ ผมรู้ทุกอย่าง
ใช่ ฉันทำตามคำแนะนำของเธอ ฉันจะแต่งกับคนที่ฉันเลือกเอง แต่เธอไม่ใส่ใจฉันเลยสักนิด สุดท้ายฉันก็เลยต้องมาแต่งงานกับหมากในเกมเธอ
ผมแต่งงานกับคุณเอง คุณจะไปลงกับเธอทำไม
อ๋อเหรอ เริ่มใส่ใจใครๆตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อก่อนไม่ แต่ตอนนี้ใช่ พวกเขาเป็นญาติของผมตั้งแต่แต่งงานกับคุณ ผมจะคอยรักษาศักดิ์ศรีของทุกความสัมพันธ์ ผมไม่เชื่อในการจงใจทำร้ายผู้คนหรอกนะ
ฉันไม่คิดจะสนใจในสิ่งที่คุณเชื่อเลยแม้แต่น้อย ฉันทำในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าถูกต้องเท่านั้น งานนี้ไม่มีความหมายสำหรับฉัน ฉันจะแกล้งทำไปแต่งงานและจนกระทั่งทนายมาถึง นั่นคือสิ่งที่ควรทำ อย่าทำเหมือนว่าเราไปกันได้ดี เข้าใจไหมะ
คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่ความสัมพันธ์ของเรามีความหมายตลอดไป ไม่ว่าทนายจะมาหรือไม่มา ผมก็ไม่มีวันที่จะไปจากคุณ